สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ 6 ดาบ และเป็นไพ่ Judgment นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณน่ะเดินไปข้างหน้าแล้ว แต่ว่า บางคนนะคะ ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ ยังไม่ลืมคนรักเก่า หรือบางคนมีคนรักเก่ากลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่ Judgment เข้ามาแบบนี้ คนที่คุณรอคอยมานาน คนที่อยู่ในหัวใจของคุณมานาน มีโอกาสที่เขาจะกลับมา บางคนกลับมาแล้วนะคะ บางคน ถ้าหากว่าไม่กลับมา ก็จะได้รับการติดต่อ ได้รับรู้ความเป็นไปของเขา ได้ข่าวสาร ได้ยินข่าวชีวิตเขาเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนกลับมานะคะ แต่ถามว่าให้โอกาสไหม เหมือนกับยังตัดสินใจ ยังไม่แน่ใจว่าจะให้โอกาสดีไหม หรือบางคนไม่กลับมา ก็อาจจะเป็นการ ได้รับข่าวสารนะคะว่าเอ้ยชีวิตเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขามีชีวิตแบบไหนนะคะหรือบางคนอาจจะเห็นกันในสื่อโซเชียลก็ได้นะคะประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยก็ได้จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ 1 ถ้วยนะคะ 4 ดาบค่ะและเป็นไพ่3ดาบนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะคุณอาจจะคุยกับชาววันพุธค่ะอาจจะเป็น ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาอาจจะเป็นเขาเรียกว่าชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิก ราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้ นะคะคุณคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลแน่นอนค่ะมีไพ่ The Magician ขึ้นมาแบบนี้บางคนมีการกลับมาของคนรักเก่าจริงๆมีการกลับมาเพื่อที่จะขอโอกาสนะคะขอเริ่มต้นใหม่แต่อย่างที่ไมค์บอกในกรณีที่คนรักเก่ากลับมาตัวคุณอาจจะยังไม่ได้ให้โอกาสเขาถึงขนาดนั้นเพราะว่าคุณยังเจ็บอยู่นะคะคุณยังเจ็บปวดอยู่คุณยังไม่ลืมความเจ็บปวดครั้งเก่าที่เขาเคยทำกับคุณไว้นะคะแต่ถามว่าคุณดีใจไหมไมค์รู้สึกว่าคุณดีใจแหละที่เขากลับมาเพราะว่าคุณยังไม่ลืมเขานั่นเองนะคะเหมือนกับมีการกลับมาจริงๆมีการขอโอกาสจริงๆแต่คุณขอเวลานะคะขอเวลาสักหน่อยขอเวลาในการคิดในการตัดสินใจเพราะว่าคุณก็ยังไม่ลืมอะค่ะไม่ลืมเขาและไม่ลืมความเจ็บปวดที่เขาทำกับคุณเช่นเดียวกันนะคะการกลับมาในที่นี้ถ้าหากว่า คุณคิดเยอะจริงๆเพราะว่าคุณกลัวเจ็บอีกครั้งกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีกครั้งคุณกลัวว่าหนังสือเล่มเดิม อ่านไปแล้วตอนจบมันจบเหมือนเดิมนะคะถามว่าคุณรู้อยู่แก่ใจไหมว่าหนังสือทุกเล่มอ่ะ มันจบเหมือนเดิมก็จริงแต่ใครจะรู้ว่า คุณจะเขียนเพิ่มเติมไม่ได้ ดังนั้นการที่คุณจะตัดสินใจที่จะให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกไหม ไม่รู้สึกว่าคุณคิดเยอะมากๆแล้วคุณ ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ อย่างจริงจังแล้วก็อย่างเขาเรียกว่ามีระยะเวลาค่ะนะคะ อาจจะไม่ใช่แบบว่ากลับมาแล้วดีใจแล้วแบบไปคืนดีเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่แต่คุณน่ะกลัวว่าจะเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณเลยต้องใช้เวลาคิดนานมากๆแล้วก็เหมือนกับ คุณจะต้องใช้เวลาบวกลบคูณหารที่นานมากๆอะไรประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเดินไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่10เหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอนาคตค่ะเอาคำหมายรู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสเขาแหละ แต่ว่าโอกาสนั้นนะคะ การให้โอกาสเขา มันจะเป็นการให้โอกาสแบบว่าโอเคกลับมาเรานับหนึ่งนะ คือกลับมาจีบ คือไม่ใช่นับหนึ่งสิ นับศูนย์เลย นับศูนย์เลยนะคะ ประมาณว่ากลับมา เริ่มต้นจากศูนย์ จีบใหม่ ไม่ใช่กลับมาแล้วโอเคเป็นแฟนกันเลย ไม่ใช่ กลับมาแล้วจะเป็นเหมือนเดิม กลับมาแล้วจะแบบเป็นแฟนกันเลย มองอนาคตร่วมกันเลย ไม่ใช่ แต่จะเป็นการกลับมาแล้วนับศูนย์ใหม่ เริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจีบใหม่ เริ่มต้นทำความรู้จักใหม่ คือเหมือนกับรีเซ็ตกลายเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วจีบใหม่ ทำความรู้จักใหม่ แล้วคุณจะไม่รีบร้อน คุณจะไม่รีบร้อนจริงๆ คุณจะใจเย็นมากๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่าคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันเล่นๆแล้ว คุณต้องการความจริงจัง คุณต้องการความจริงใจ ถ้าหากว่าเขากลับมาในครั้งนี้แล้วเขาพิสูจน์ไม่ได้ ว่าเขาจริงจังกับคุณ เขาพร้อมที่จะ สร้างอนาคตและให้คุณเป็นคนสุดท้ายในชีวิต คุณก็ไม่เอาเลย เพราะว่าคุณไม่อยากจะเล่นๆกับความสัมพันธ์อีกต่อไปแล้ว คุณไม่พร้อมที่คุณหัวใจคุณอะไม่พร้อมที่จะเจ็บ อีกแล้ว ดังนั้นการให้โอกาสเขาในครั้งนี้ มันเป็นโอกาสสุดท้าย นะคะ ประมาณนี้เลย คือโอกาสสุดท้ายจริงๆ กับคนคนนี้จริงๆนะคะ แต่คุณน่ะจะไม่ได้เอา คือไม่ได้รีบที่จะเอาหัวใจลงไปเล่นหรอกนะคะ เหมือนกับว่า ก็ลองดูสิ ก็ลองเอาชนะใจฉันดูก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเอาชนะ เหมือนกับอยากแก้แค้นอยู่นิดๆ อะไรประมาณเนี้ย นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่2ถ้วยนะคะ ควีนถือถ้วยค่ะ แฮงแมน และเป็นไพ่6ไม้เท้านะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลไพ่ทาโร่แนะนำว่า การที่คุณน่ะจะเอาชีวิตไปฝากที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะ แน่นอนมันไม่ใช่แค่การดูคนแค่วันสองวันนะคะ ดูนานๆ คนที่กลับเข้ามาก็เช่นกัน เขากลับมาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์กับคุณ หรือเขากลับมาเพราะความจริงใจจริงๆ ใช้เวลาค่ะ ไพ่6ไม้เท้าบอกให้ใช้เวลานะคะ ไพ่ แฮงแมนบอกให้ใช้สติ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ไพ่ควีนถือถ้วยบอกว่าให้คิดเยอะๆ ให้มองอย่างทะลุปรุโปร่ง ให้มองคนได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะคะ และไพ่2ถ้วยบอกว่า เขาจะใช่เนื้อคู่คุณไหม มันอยู่ที่การตัดสินใจ มันอยู่ที่ เหตุและผล3ใบนี้ที่ไม่ได้พูดไปเมื่อกี้ ถ้าหากว่าเขาผ่าน3เหตุผล ผ่าน3ด่าน นั่นแหละคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ